อ่านเพิ่มเติมความหมายภาษาพาทีบทที่ 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กระแสพระราชดำรัส กระแสพระราชดำรัสหมายถึง คำพูดในที่นี้ใช้กับสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เกสร เกสรหมายถึง ส่วนในของดอกไม้มีหน้าที่ขยายพันธุ์ ขมีขมัน ขมีขมันหมายถึง รีบเร่งในทันทีทันใด ทะเลสาบ ทะเลสาบหมายถึง ห้วงน้ำใหญ่มีแผ่นดินล้อมรอบ มีสองชนิดคือ ทะเลสาบน้ำเค็มและทะเลสาบน้ำจืด ระบบนิเวศ ระบบนิเวศหมายถึง ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับถิ่นที่อยู่และสิ่งแวดล้อม ริบหรี่ ริบหรี่หมายถึง สว่างเพียงเล็กน้อย เลน เลนหมายถึง ดินเปียกเหลวจนปั้นไม่ได้ วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันเฉลิมพระชนมพรรษาหมายถึง วันทำบุญคล้ายวันเกิด อนุรักษ์ อนุรักษ์หมายถึง รักษาให้คงเดิม ออกอุบาย ออกอุบายหมายถึง คิดวิธีการที่มีเล่ห์เหลี่ยมอันแยบคาย อ่าว อ่าวหมายถึง ส่วนของมหาสมุทรทะเลหรือทะเลสาบที่ล้ำเข้าไปในฝั่งหรือแผ่นดิน มีลักษณะเว้าโค้งและเปิดกว้าง ทำให้มีแนวของชายฝั่งทะเลยาว